เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกแล้วนะครับผมวันนี้แล้วก็ นะ มาอยู่ในช่วงที่เราจะมาพูดคุยกันพอดีผมก็อยากทำคลิปเพราะว่ามันตื่นเต้นจริงๆเว้ยนะ ถ้าถามว่าตื่นเต้นเพราะอะไรนะครับผมแน่นอนนะครับวันนี้นี่คือมีข่าวเกี่ยวกับเกม Dokkanbattle ที่แบบออกมาแล้วแบบทำให้เราว้าวกันได้เลยนะที่แน่คือจะมี EZA อย่างตัวละครสุดเก่าแก่ก็คือโกฮังอนาคตสีเหลืองได้ EZA แล้ว อันเนี้ยผมว้าวนะ แต่ผมเข้าใจได้เพราะว่ามัน มันควรจะมาอยู่แล้วเว้ยมันมาแน่ๆแต่ว่าที่ผมว้าวกว่าก็คือมันมีสิ่งที่ว้าวกว่าก็คือว่ามีตัวละคร EZA เพิ่มนี่เป็นพวกตัวละครจากภาคของเกม Dragon Ball Fusion นะครับไม่ใช่ภาคของ Dragon Ball Hero นะ Dragon Ball Fusion ก็คือจะคล้ายๆกับไอ้ Dragon Ball Hero แหละแต่ว่าเป็นคนละเกมคนละภาคกันเออนั่นแหละไอ้ตัวละครจากภาคฟิวชั่นเนี่ย มันได้ EZA กันแบบ ห้าตัวได้เลยนะครับจะมีแบบเป็นปังเดล บูล่าอะไรก็ว่าไปครับบาลอตแล้วก็คารูลี่นะครับผมไปพวกตัวละครฮีโร่ฮีโร่อีกแล้วพูดฟิวชั่นดิพูดผิดจำสลับกันนะตัวละครพวกนี้มันเก่าแล้วนะครับคือในปัจจุบันก็คือแทบไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้งานเลยดีกว่าแต่ตอนเนี้ยเซิร์ฟ Japan ครับได้ EZA มันเรียบร้อยแล้วในกิจกรรมที่จะมาในเร็วๆนี้ของเซิร์ฟ Japan เขานะครับได้ได้ว่าตื่นเต้นกว่าเดิมไปอีกคือแบบมันจะมาก็มาไม่ได้แบบมีธีมมันเกี่ยวกับฟิวชั่นอะไรเลยครับคือมาเลยแบบในภาคอนาคตเลยในธีมอนาคตที่เขากำลังเล่นๆกันอยู่เนี่ยพวก Android สิบเอ็ด สิบแปด Gohan Future เนี่ยไอ้พวกนี้มาจากไหนไม่รู้ครับฟิวชั่นมาแม่ง อยู่ๆแม่งก็มาแจมด้วยห้าตัว <laughs> คือแบบว่านี่คุณโกฮังอนาคตคุณไม่ใช่คนเดียวที่คุณจะได้เฉิดฉายแล้วเนี่ย พวกผมขอไปด้วยสิแล้วก็โผล่มาห้าคนเนี่ยโผล่มาหมดเลยเนี่ยแม่งมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะ ซึ่งผมก็จะมาทำการพูดถึง skill ความสามารถของแต่ละตัวกันดีกว่านะครับผมจะเริ่มจากตัวอย่างโกฮังอนาคตก่อนเลยนะนี่ก็เป็นตัวละครที่ใครหลายคนอยากให้มันได้รับการ EZA ในเร็ววันก็ได้มาแล้วนะครับในกิจกรรมภาคอนาคต นะในเซิร์ฟ Japan เซิร์ฟ จี บี ก็รอปีหน้านะครับซึ่งความสามารถของโกฮังอนาคตมีอะไรกันบ้างมาลองดูนะครับหลัง EZA นะครับมี damage มาให้ตั้งต้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะบวก defense ให้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับต่อจำนวนเลือดที่เสียไป หมายความว่ายิ่งเสียเลือดเท่าไหร่เนี่ย defense ยิ่งถึกขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเสียเลือดเยอะมันก็ยิ่งถึกขึ้นไปตามเปอร์เซ็นต์ที่มันเสียไปนะแต่ว่ามีจำนวนมีจำนวนจำกัดสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ข้อที่สามจะมีความสามารถในการป้องกัน damage มาให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่โผล่ turn เข้ามานะสูงสุดถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แบบ ยังเหมือนเดิมนะความสามารถในการรับตีนแต่ว่าเปิดมามันจะรับแบบถึกเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเปิดมาก็แทงได้เลยนะครับมี Reduce Damage มาให้เนาะ แล้วก็ข้อต่อไปคือเมื่อโกฮังตัวนี้นะครับอยู่ใน turn เดียวกันกับตัวละครที่ชื่อว่าทังใน cat อนาคต ก็คือพวกทังอนาคตพวกทังซูเปอร์ไซย่าตัวไหนก็แล้วแต่ที่มันติดใน cat อนาคตอ่ะ นะที่เป็นทังอนาคตนั่นแหละนะโกฮังจะได้รับ buff ATK Defense เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โอกาสตี critical ประมาณ medium chance นะครับผมอืม ซึ่งก็หมดแล้วสำหรับ passive นะครับ แล้วก็ไม้ตายก็บวก เอ ที เค Defense เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะ เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผม คือแบบแต่เดิมมันก็พอรับตีนได้อะแต่มันใช้เวลาไง แล้วคือมันมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกจริงๆ แต่เดิมนะโคตรแบบ กว่าจะรับตีนเสร็จกว่าจะแบบได้ stack passive reduce damage ครบนี่ก็คือโดนเตะจนแบบหน้ามืดหมดนะครับโดนเตะจนหน้ามืดเลือดออกหมดเลย แต่ว่าพอ EZA นี่คือมันถึกขึ้นเยอะไง คือตัวมันเองมันบังคับใช้ในตัวละครคู่กับทั้งอนาคต ซึ่งมันก็ถูกอยู่แล้ว เพราะว่า ฮัง Future อ่ะมันจะไปทีมไหนได้อ่ะ มันก็หลักๆก็มีแบบพวกกับแคทไฮบริดไซย่าแล้วก็แคท Future แหละนะ Future นี่คือแคทหลักๆของมันเลย แล้วยิ่ง passive มันยิ่งบีบบังคับใช้กับทั้งอนาคตนี่คือยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับผม ลองคิดสภาพเวลาเล่นคู่กับทั้งนี่ก็มี เอ ที เค Defense เพิ่มมา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ damage ตั้งต้นให้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือแบบมันจะทั้งถึกและแรงขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ นะ ประมาณแบบ defense น่าจะขึ้นมาหลัก สองแสน ได้เลยก็ว่าได้ถ้าเรายิ่งเลือดต่ำเข้าไปเข้าไปใหญ่อย่างงี้นะเออแล้วยิ่งตีมาตราเสร็จมันยิ่งบวก เอ ที เค Defense เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยความถึกนี่คือไว้ใจได้เลยนะครับถึกขึ้นเยอะมากๆนะมีทั้งตัด damage ทั้ง defense ที่เพิ่มมาเยอะแยะมหาศาลน่าจะเก่งขึ้นเยอะจริงๆนะแบบเก่งอ่ะเอาง่ายๆคือเก่งมากนะครับส่วนต่อไปนะครับถึง main หลักของเราแล้วนะ <laughs> จริงๆนะผมตื่นเต้นกับตัวละครพวกดานบัมฟิวชั่นมากกว่าโกฮังอนาคตอีกอะ <laughs> จริงๆนะก็คือพวกตัวละครพวกนี้แหละครับผมเราจะมาเริ่มจากความสามารถของ นี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับปังเดลนะครับผมตัวละคร support แห่งทีมฟิวชั่นสมัยโบราณกาลแล้วนะเมื่อก่อนนี่คือ ใครที่เล่นทันสมัยเมื่อก่อนเนี่ยจะเอาปังเดลเนี่ยเป็นตัวละครสาย sup ให้กับทีมฟิวชั่นนะ สมัยที่ว่าตัวละครอย่างโกยต้าสีเขียวเนี่ยเป็นผู้นำให้กับทีมฟิวชั่นอยู่เลยอ่ะเออสมัยก่อนนี่คือปังเดลนี่คือติดในตัวละครในแคทฟิวชั่นนะเว้ยความสามารถของปังเดลนะครับเปิดมานะครับมี เอ ที เค Defense ตั้งต้นให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ sup เพื่อนได้เหมือนเดิม sup เพื่อน เอ ที เค Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ support ได้ แล้วก็จะบวก เอ ที เค Defense สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับโอกาสในการหลบเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อจำนวนตัวละครในแคทฟิวชั่นในทีม ก็คือยิ่งบีบบังคับให้เล่นในทีมฟิวชั่นเลยก็ว่าได้ นะ เมื่ออยู่ในแคทฟิวชั่นนี่คือจะได้ทั้ง เอ ที เค Defense เพิ่มโอกาสหลบเพิ่มไปด้วยนะครับอย่างน้อยก็คือมันจะสามารถหลบได้อะเมื่อเล่นในทีมฟิวชั่นนะครับซึ่งดีนะ support ที่แบบว่าสามารถหลบได้เอาตัวรอดได้ดีแล้วนะครับปังเดลนี่ก็ ถือว่าดีเลยนะไม้ตายลด เอ ที เค Defense ศัตรูได้นะครับ passive ก็จะดูแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากไงพวกตัวละคร สมัยเก่าอะนะเพราะตัวละครฟิวชั่นตัวละครดราก้อนบอลฟิวชั่นนี่คือเป็นตัวละครที่เก่ามากแล้ว นะครับ passive ก็ดูแบบเป็นจุดเด่นง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับอย่างปังเร็วนี่คือเป็น support แห่งทีมฟิวชั่นนั่นเอง นะซึ่งก็ถือว่าดี นะ เพราะว่าผมคิดว่าส่วนใหญ่ตัวละครฟิวชั่นเนี่ยมันมีพลังป้องกันที่ต่ำไงแต่ปังเร็วนี่คือน่าจะ ถึกเอาเรื่องนะในทีมฟิวชั่น อย่างน้อยผมให้ประมาณแสนกว่า defense อ่ะเป็นขั้นต่ำเลยก็ว่าได้ ไม่รู้จะถึกขนาดนั้นหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะถึก เพราะว่ามี เอ ที เค Defense ตั้งต้นตั้ง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ตั้งต้นนะเว้ย แล้วถึกขึ้นต่อจำนวนเพื่อนในทีมอีกก็น่าจะขึ้นหลัก สองแสน ได้เลยมั้งเนี่ย defense ของปังเดลหลัง EZA นะครับ ประมาณนั้นนะ ส่วนต่อไปเป็นบูร่านะครับ ไม่รู้มันชื่อว่าอันไงนะครับผมอันนี้ถ้าใครรู้ชื่อจริงของตัวละครตัวนี้ก็สามารถบอกกันมาได้นะ อาจจะชื่อว่าบูร่าก็ได้แหละ ตัวนี้นะครับ ไอตัวของนี่ที่เป็นบูมาฟิวชั่นกับลูกสาวตัวเองใช่ไหม <laughs> ทำได้ทำไปได้เนาะเออ ซึ่งตัวนี้นะครับ แต่ก่อนก็เป็นตัวละครที่ support คีให้กับทีมฟิวชั่นสมัยก่อนนั่นเองนะ แต่มันซับแค่คีไง ไม่ได้อะไรเพิ่มนะ ไม่ได้ซับ เอ ที เค Defense เหมือนปังเดียวนะ ซึ่งความสามารถของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือจะมี เอ ที เค Defense ตั้งต้นให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับปังเดลนะครับ มี เอ ที เค Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อจำนวนตัวละครใน cat fusion ใน turn นะ อันนี้เป็นใน turn นะ เออ บวก เอ ที เค Defense ต่อจำนวนใน cat fusion ใน turn สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ซับคีเพื่อนบวกสามคีนะครับ เมื่อเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านะ ต้องมีเลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าด้วย ถ้ามันเลือดต่ำกว่านี้ก็คือไม่สามารถซับคีเพื่อนได้ ซึ่งก็ไม่ได้เลวร้ายอ่ะ ไม่มีใครแบบเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว มันโอกาสหายากไงประเด็นน่ะ เหมือนคุณทำแบบ เหมือนคุณทำให้เซลล์ แอล อาร์ ได้แปลงร่างอ่ะ ประมาณนั้นเลยนะ ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แทบจะเป็นไปไม่ค่อยได้ นอกจากมันจะเจอด่านที่มันแบบปะทะได้แรงมือจริงๆอ่ะ เช่นด่าน เอส บี อาร์ อี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย อันนั้นเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็จะมีโอกาสในการตีเข้าสีแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมกับโอกาสในการกาดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะ เป็นโอกาสแบบ High Chance ก็ครึ่งครึ่งหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครซับคีที่แบบดีนะ มันตีเข้าสีมันกาดได้นะครับผม มันแบบ มันไม่เชิงแบบเป็นตัวละครสายซับไอดีเค defense แบบซับให้เพื่อนตีแรงซับให้เพื่อนถึก แต่ว่ามันแบบ มันช่วยเพื่อนได้อย่างน้อยก็คือทำให้เพื่อนได้ไม้ตายง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะ เออ แล้วก็ดูทรงน่าจะเอาตัวรอดได้ง่ายกว่าปังเดียวด้วยนะครับ ปังเดียวแบบมันมีแค่ซับไง มีแค่บวก เอ ที เค Defense แบบเฉยๆ มีโอกาสในการหลบก็จริง แต่ว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้บูล่า <laughs> ไม่รู้มันชื่ออะไรนะ ขออภัย มันมีโอกาสในการกาดได้อะ แล้วก็แบบมี damage ที่จะพอทำได้เช่นกัน เพราะมันตีเข้าสีได้ไง นะ ดูทรงแล้วคือ อันนี้มันจะแบบแนวแนวบูบูมากกว่าปังเดียวนะ ซับนิดหน่อยแล้วก็ออกออกแนวแบบแนวแนวต่อสู้แนวบูบูหน่อยอ่ะ ส่วนปังเดียวนี่คือ support อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็หลบอะไรนิดหน่อยแค่นั้นเองนะ แล้วก็ถ้าไม่ตายของตัวนี้ก็คือบวก เอ ที เค Defense หนึ่ง turn ด้วยสำหรับบูล่าตัวนี้นะครับ ก็ตีก็ถึกขึ้นแรงขึ้นอีกหนึ่ง turn นะ เออใช้ได้อยู่นะ ไม่แย่นะไม่แย่ ส่วนต่อไปนะครับเป็นบาร์ลอต EZA นะครับ บาร์ลอตก็คือตัวละครอย่างบาดักแล้วก็โกคูฟิวชั่นกัน ตัวละครสีแดงตัวนี้นะ บาร์ลอตหาก่อน บาร์ลอตอยู่ไหนนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย ผมโคตรชอบเลย เผลอๆนะแม่งอาจจะเก่งแบบเทียบเท่า Dokkan Fest เลยก็ว่าได้อะมันแบบมัน passive เป็นตัวละครสาย nuke อ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับผมมันแบบ ว้าวมากๆแบบ oh my god อ่ะ oh my god ว้าวอะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะความสามารถของบาลอตตัวนี้ บาลอต EZA นะครับผมมีความสามารถในการสุ่มเปลี่ยนบอลสีลูกแก้วในสนามนะครับผมยกเว้นสีแดงให้เป็นสีแดง หมายความว่ายังไงก็คือเป็นการเปลี่ยนบอลสีแดงในสนามนะครับผมเปลี่ยนในสนามจากสีอะไรก็ได้นะสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีม่วงให้เป็นสีแดงนะซึ่งลูกแก้วสีแดงในสนามเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมอะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งมันถือว่าดีมากๆนะเวลาใครต้องใช้ตัวละครตัว nuke ให้กับลูกแก้วสีแดงนะนี่คือบาลอตนี่คือตอบโจทย์แน่นอนนะเปลี่ยนบอลแดงแบบในสนามอ่ะคือจะมีบอลแดงประมาณสองแถวหนึ่งแถวเลยก็ว่าได้ในเกมนั้นใน turn นั้นนะครับเมื่อมีบาลอตโผล่มานะครับผม แล้วก็บาลอตจะมี เอ ที เค Defense บวก สามสิบ เปอร์นะครับต่อจำนวนลูกแก้วที่ได้รับนะครับก็คือเป็นตัวละครสาย nuke นั่นเองนะแล้วคือไม่ได้บวกแค่ เอ ที เค อย่างเดียวบวก Defense ด้วยนะตกต่อลูกเนี่ย เอ ที เค Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเก่งนะเก่งนะนะครับผมต่อไปจะบวก เอ ที เค Defense เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสในการตี critical บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบาลอตเก็บลูกแก้วไปแล้วสามลูกหรือมากกว่านั้นนะเก็บได้สามลูกปุ๊บได้ เอ ที เค Defense เด้งได้โอกาสคีเด้งไปอีกนะต่อไปนะครับจะมีโอกาสในการเบิ้ลไม้ตายแบบ High Chance คือโอกาสในการเบิ้ลแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบาลอตเก็บลูกแก้วไปห้าลูกหรือมากกว่าอ่าเมื่อเก็บบอลห้าลูกปุ๊บมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดเบิ้ลไม้ตายเพิ่มเท่ากับว่านะครับมันสามารถตีไม้ตายได้สามครั้งเลยทีเดียวนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นการบวก เอ ที เค Defense อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสในการคีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยนะครับแต่ว่ารอบนี้คือต้องเก็บบอลประมาณเจ็ดลูกหรือมากกว่านะ passive แต่ละอย่างของมันน่ะมันแบบมันโคตรดุเลยนะเออเป็นตัวละครสาย nuke damage แล้วหนึ่งแล้วคือตัวละครสาย nuke อ่ะจุดอ่อนของมันจะเป็นตรงที่ว่าต้องกินบอลเยอะแต่ในเมื่อมันเองมันสามารถเปลี่ยนบอลให้ตัวเองได้อะมันก็แบบแทบจะไม่แบบไม่ไม่เดือดร้อนใครอ่ะเออเพราะมันทรงชงเองกินเองได้เพราะบาลอตนี่คือมีความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วสีแดงไงเออแล้วตัวมันตัวมันเองเป็นสีแดงด้วยอ่ะ <laughs> นะคือแบบทุกครั้งที่มันโผล่มาใน turn เนี่ยลูกแก้วแดงจะเยอะมากๆเลยนะแล้วยิ่งเก็บมันก็ยิ่งบวก เอ ที เค Defense เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ไม่มี limit ด้วยนะเออแล้วเมื่อคุณเก็บประมาณเจ็ดลูกนี่คือมันได้ passive ทั้งสามอย่างเลยได้ เอ ที เค Defense เพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสคีเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเบิ้ลอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นเบิ้ลไม้ตายด้วยและไม่หมดแค่นี้นะครับมาดูตรงเอฟเฟกต์ไม้ตายนะเอฟเฟกต์ไม้ตายเป็นการบวก เอ ที เค Defense เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn คุณลองคิดสภาพดิ ผมบอกว่าอะไรนะ บอกว่าตัวมันเองมันสามารถตีไม้ตายได้สามครั้งเว้ย มันตีไม้ตายได้สามครั้ง แล้วคือยิ่งเก็บบอลเยอะมันยิ่งแรงอะ่ะ แบบเก็บบอลคิดสภาพนะ ลองสมมุติดูนะ เก็บบอลเจ็ดลูกเนี่ย ได้ passive เอ ที เค Defense หมดแล้วนะเจ็ดลูกได้ เอ ที เค Defense เพิ่มมหาศาล โอกาสคีเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเบิ้ลเพิ่มไปอีก แล้วคือตีไปรอบแรกบวก เอ ที เค Defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบสองบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบสามบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ damage มันจะหนักแบบขนาดไหนอ่ะ หนักมากๆนะ ทั้งนี้คือขึ้นอยู่กับว่า status เอ ที เค หลัง EZA เนี่ยมันมากขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับผม แต่ให้เดาคงประมาณแบบประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ อ่ะ เออ แค่หมื่นสามหมื่นสี่ก็โหดแล้วมั้ง ไม่ต้องเยอะแบบไปหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหรอก ไม่งั้นมันจะโคตรโกงเลยนะ ผมบอกเลยนะครับผม นะ ส่วนต่อไปนะมานะครับ จบจบจบพอทีนะ หยุดอวยแล้ว หยุดอวยบาลอตได้แล้วนะ มาตัวอื่นดีกว่านะต่อไปเป็นตัวของคาโรลี่ คาโรลี่นี่ก็เป็นตัวละครของโบลี่ฟิวชั่นกับเอ่อโกคูนะครับผมนะ ก็เป็นตัวนี้ ไอ้คาโรลี่ตัวนี้นี่ ตัวโคตรเก่าเลย <laughs> ซึ่งคาโรลี่นะครับหลัง EZA นะครับมีความสามารถอะไรบ้างมาลองดูกันนะครับ คาโรลี่หลัง EZA นะครับผม ก็จะมี เอ ที เค Defense นี่ เอ ที เค Defense ตั้งต้นให้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คาโรลี่หลัง EZA คือมี เอ ที เค Defense ตั้งต้นมาโคตรสูงอ่ะ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เยอะชิบหายนะ แล้วก็จะตีเบิ้ลเพิ่มนะครับ ซึ่งการตีเบิ้ลเพิ่มเนี่ยเป็นการตีธรรมดา แต่ว่ามีโอกาสประมาณ great chance ที่จะติดเป็นท่าไม้ตาย great chance คือโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย โอกาสติดสูงมาก นี่ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ว่ามีโอกาสในการตีไม้ตายได้สามครั้งใน turn เดียวเลยก็ว่าได้นะครับผม ต่อไปข้อที่สามคือจะมี เอ ที เค บวก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อศัตรูนะครับติดสถานะ stun อยู่ด้วยนะ ก็คือจะตีแรงขึ้นเมื่อศัตรูเนี่ยติด stun อยู่แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก จบแล้วนี่คือ passive ของเขาสั้นๆง่ายๆสามข้อเองนะ เอ ที เค Defense ตั้งต้นมาให้เยอะนะครับ ตีเบิ้ลเพิ่มโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดไม้ตาย เอ ที เค บวกเพิ่มเมื่อศัตรูติดสถานะ stun อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือไม่หมดแค่นี้ ถ้าไม้ตายของตัวละครตัวนี้นะครับ มีโอกาสในการ stun แบบ High Chance คือโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ดีนะ คือตัวมันเองอ่ะ จุดหลักของมันคือต้อง stun ก่อนถึงสามารถตีแรงใช่ไหม และตัวมันเองอ่ะต้องพึ่งความสามารถในการ stun ซึ่งตัวมันเองมันก็มีนะ ไม่ใช่ต้องไปพึ่งใคร ไม่ต้องไปพึ่งความสามารถตัวละครตัวอื่นใน turn นะ ตัวมันเองสามารถ stun ด้วยตัวของมันเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งความสามารถตัวละครตัวอื่นอย่างใดนะ ชงเองกินเองเลย เออ ตีเอง stun ได้ห้าโอกาส stun ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันติดสูงเหมือนกันนะ เออ ลองคิดสภาพแบบตีรอบแรก stun ไปใช่ไหม รอบสองติดเบิ้ลจาก passive เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีก ก็คือจะตีแรงขึ้นไปอีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันโคตร combine และ combo ด้วยกันมากๆนะ เออ เป็นความสามารถที่ว่าแบบ ลิงก์ด้วยกันได้ดีมากเลย <laughs> ความสามารถแม่งแบบเชื่อมโยงไปเชื่อมโยงมาผมโคตรชอบเลยนะ ไม่ต้องไปพึ่งมือใครนะพึ่งมือตัวเองนี่แหละนะฮะช่วยตัวเองได้ดีมากๆตัวนี้นะดูทรงมันจะมี passive แบบสั้นๆง่ายๆแบบไม่มีอะไรมากแต่จริงๆผมว่ามันโหดนะเออตี stun ได้นี่ก็เจ๋งแล้วใน เอส บี อาร์ นี่คือโหดมากๆผมว่า เอส บี อาร์ นี่คือแม่งโคตรจ้าบบอกเลยนะตัวนี้ Calorie EZA ซึ่งผมอยากจะบอกว่าตัวละครร้านบอลฟิวชั่นเนี่ยไม่ได้มีแค่พวกนี้นะเว้ยเออมันจะมีมาเป็นแค่ EZA เซตแรกๆเฉยๆหรือเปล่าเพราะว่าตัวละครร้านบอลฟิวชั่นเนี่ยไม่ได้มีแค่พวกบาร์ลอตโบลี่อะไรอย่างงี้นะไม่ได้มีพวกคาโลลี่อะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบเป็นตัวละครอย่างอะไรอะเจ้าแมนอย่างเงี้ยตัวละครสุดมีมสุดกากเนี่ยเจ้าแมนเซลซ่าคูลิซ่าอะไรก็ว่านไปพวกตัวละครดานบอลฟิวชั่นเนี่ยมันมีมากกว่านี้งั้นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการ EZA เพิ่มเป็นเซตที่สองก็ว่านไปนะครับซึ่งถือว่าโคตรตื่นเต้นโคตรว้าวทีเดียวนะดังนั้นถ้าใครมีตัวละครฟิวชั่นนะครับอย่าไปขายทิ้งเด็ดขาดนะเว้ยอย่าไม่เอานะตัวนี้แบบพวกนี้คือมันเก่งขึ้นเยอะจริงๆนั่นแหละฮะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวจบลงไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครพวกนี้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้มาลองแชร์กันได้นะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมงั้นก็โอเคแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมว้าวเซอร์ไพรส์มากจริงๆนะไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย